สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการ duangpayakorn ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกันย์นะคะ หรือว่าเกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีกันย์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 6 นะคะ 7 ค่ะ 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าดวงชะตาของใครนะคะ ถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการคำทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ LINE แอด duangpayakorn นะคะ แล้วก็ท่านที่ต้องการให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษานะคะ ในเรื่องของการแนะนำช่องทางธุรกิจนะคะ ที่ส่งเสริมกับดวงชะตานะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE แอด duangpayakorn เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้นะคะอาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอด สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ เน้นในการใช้งานได้จริง เรียนง่ายเข้าใจง่าย ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ท้ายที่สุดค่ะ คุณสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้จากที่คุณมี หรือนำไปเป็นอาชีพหลักให้กับคุณก็ได้กับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่ท่านบางคนกำลังมองหาอาชีพที่แบบทำงานที่บ้านไม่ต้องเดินทางนะคะคอร์สไพ่ออนไลน์ของอาจารย์เหมาะมาก กับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ ท่านที่สนใจเรียนรู้ในเรื่องของการทำนายดวงชะตาก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ LINE แอด duangpayakorn นะคะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่นะคะของผู้ที่เกิดราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเรามาทราบกันก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีกันย์เป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีกันย์ค่ะเขาเป็นธาตุดินนะ ดิน เพราะฉะนั้นเขามีความเป็นความที่ว่ามั่นคงหนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่สุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะโดยเฉพาะไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยเป็นไพ่ฤาษีนะคะ เป็นไพ่ฤาษี เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์จะสังเกตว่าหนึ่งเลยเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว เป็นคนที่ค่อนข้างรักสันโดษ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีโลกส่วนตัวสูงอ่ะ ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้อะไรรู้จริง รู้ลึก รู้จริงอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งและเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นๆเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เขาก็จะแบบไม่สนใจ แต่ถ้าเขารู้จริงว่าอะไรเขาพร้อมที่จะแบ่งปันในสิ่งที่เขารู้เลยล่ะ เพราะเขารู้จริงรู้ลึกเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเก่งรอบตัวก็จริงแต่จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่มาผู้คนบางทีเข้าไม่ถึงตัวเขาหรอก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีโลกของเขาอะค่ะนะคะและนี่คือแบบตัวตนของเขาแล้วก็ธาตุกำเนิดของชาวราศีกันนั่นเองเดี๋ยวเรารู้กันนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนในตัวตนเขาเป็นแบบไหนค่ะ ไพ่ประจำตัวนะชาวราศีกันคุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะนั่นหมายถึงว่า ในช่วงนี้คุณจะสังเกตว่าคุณจะโฟกัสในสิ่งที่คุณทำเยอะมากไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องงานเรื่องการเงินหรือว่าการกระทำความรักคือคุณโฟกัสผลลัพธ์อะ โฟกัสผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณลงมือทำในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตรอบตัวในตอนนี้อะไรที่เสี่ยงอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันแบบว่าคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่ใช่คุณจะไม่ทำเลยนะคุณจะแบบว่าต้องเอาให้ชัวร์ให้ชัดให้ใช่ชัวร์ชัดใช่สามคำนะคุณก็จะทำเลยนะแต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่คุณจะไปหาข้อมูลมาสนับสนุนการตัดสินใจในครั้งนี้นั่นเองและนี่คือตัวตนของคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มาดูการงานของคุณนะคะตำแหน่งเรื่องการงานของคุณคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มีความสับสนในความรู้สึกความคิดของคุณอะไรบางอย่างนะสับสนลังเลอย่างที่บอกว่าตัวตนเนี่ยมะไม่ใช่คุณจะไม่ทำเพราะฉะนั้นตำแหน่งเรื่องการงานนะจะมีความสับสนมีความลังเลมีความว้าวุ่นใจมีเป็นความแบบว่าคิดไม่ตกว่าจะเอายังไงดีคือแบบ เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะแต่พอมีความสับสนเข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณระบบคุณรวนอ่ะคุณไม่รู้จะเอายังไงคุณไม่รู้จะแบบไปตรงไหนยังไงดีเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติค่ะตั้งสติกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดูว่าเราควรไปทิศทางไหนที่มันใช่สำหรับเราที่มันแบบไปแล้วมันโอเคอ่ะไปแล้วมันใช่แล้วมันบวกแล้วมันส่งเสริมกับชีวิตคุณอ่ะก็ไปทางนั้นแหละแค่นั้นเองง่ายๆนะไม่ต้องไปสับสนอะไรที่มันก็ตัดสิ่งรบกวนออกอะเอาความเป็นตัวตนของคุณมาเพราะคุณรักสันโดษเชื่อมั่นในตนเองอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีอะไรเข้ามาบททดสอบความรู้สึกคุณนั่นเองนะคะแล้วก็ขอให้คุณนะโฟกัสในสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณทำแล้วคุณจะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นรอเก็บผลลัพธ์ตอนแรกอาจจะสับสนแล้วก็ให้โฟกัสสิ่งที่ทำพอโฟกัสสิ่งที่ทำก็จะมีบางอย่างเกิดขึ้นเป็นเรื่องดีๆนะคะเป็นเรื่องดีๆที่คุณรอคอยอยู่เป็นงานเป็นสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะคะอาจจะเป็นเรื่องของช่องทางบางอย่างที่คุณได้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้และตอนนี้มันก็มีโอกาสเติบโตหรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณเคยติดต่อไว้ก่อนหน้านี้และเป็นจังหวะเนี้ยก็มีข้อเสนอดีๆบางอย่างเกิดขึ้นนะคะกับช่วงเวลานี้หรืออาจจะเป็นเรื่องของงานที่สมัครไว้ก่อนหน้านี้ และตอนนี้มันไม่ได้ตกลงอาจจะมีบางอย่างเกิดการตกลงเกิดขึ้นแต่ว่าก็ต้องเข้าไปคุยไปเจรจาเรื่องเงื่อนไขข้อสัญญาต่างๆให้มันชัดเจนก่อนนะคะเพราะว่าบางทีตอนนี้มันมีบางอย่างที่มันหมกเม็ดอยู่มีบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนอ่ะมันมีเจ็ดดาบเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะข้อตกลงเงื่อนไขสัญญาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำในช่วงระยะเวลานี้นะต้องให้รู้ทั้งหมดนะอย่าเพิ่งรีบนะคะไม่ต้องรีบเซ็นสัญญาไม่ต้องรีบสรุปไม่ต้องรีบแบบว่า ตามไปก่อนไม่ทำไปก่อนไม่ได้นะต้องให้ชัวร์นะเพราะว่าถ้ามีเจ็ดดาบเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังว่าผลต่างๆที่คุณได้ตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้หรือผลจากการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้มันจะส่งผลถึงตัวคุณในอนาคตมันจะมีผลกระทบบางอย่างตามมาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะรอดูสถานการณ์รอดูผลลัพธ์แล้วก็ระมัดระวังกับสิ่งที่มันกำลังทำโดยเฉพาะหากเกี่ยวข้องกับว่าคุณจะได้มีโอกาสกลับไปทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยทำทิ้งไว้ในอดีตอาจจะเป็นเรื่องของ งานประมูลอาจจะเป็นเรื่องของงานที่คุณเคยทำไว้แล้วแล้วก็ได้กลับไปทำอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คุณก็ถือว่าคุณโชคดีที่คุณได้กลับไปทำสิ่งที่คุณถนัดอยู่แล้วที่คุณมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วที่คุณเคยทำมาก่อนแล้วแต่ครั้งนั้นมันอาจจะไม่สำเร็จครั้งนั้นอาจจะมีอะไรติดขัดอยู่ครั้งนั้นมันอาจจะมีบางอย่างที่แบบว่า ไม่ลงตัวแต่คุณได้ประสบการณ์จากตรงนั้นมาแล้วถูกไหมก็ลองดูนะคะว่าเราได้มีโอกาสกลับไปทำอะไรที่เราเคยทำเอาไว้หรือเปล่าหรือว่าเป็นประสบการณ์ในอดีตที่คุณเคยผ่านมา แล้วนะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ให้เทคนิคไปนะ คุณก็ไปดูว่าไอ้นะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ดูว่าคุณใช้อะไรในการก้าวข้ามช่วงเวลานั้นและไอ้ที่มันเกิดขึ้นนั่นคือเรื่องอะไรเพื่อที่คุณจะเอานำตรงนั้นมาปรับกับตรงสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ซึ่งมันอาจจะต่างเวลาต่างบุคคลต่างสถานการณ์แต่อาจจะเป็นในรูปแบบเดิมๆเรื่องงานเดิมๆนะคะก็ลองดูนะคะว่าคุณจะใช้เทคนิควิธีการไหนดีก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็สอบถามเข้ามานะเดี๋ยวอาจารย์แนะนำเพิ่มเติมให้นะเพราะจะได้กลับไปทำบางอย่างแน่นอนและผลมันจะออกมาดีนะแต่ต้องดูว่าคุณจะไปทิศทางไหนตั้งสติดีๆและการทบทวนกับเหตุการณ์ประสบการณ์เก่าๆในอดีตหน่อยละกันนะคะโอเค แล้วเรามาดูกันเรื่องของตำแหน่งรายรับรายได้คุณได้ไพ่6ถ้วยนั่นหมายถึงว่าจะรายรับของคุณเนี่ยนะคะรายรับของคุณมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์หรือว่าเป็นรายรับที่ดีที่สอดคล้องกับเรียกได้ว่าคือมันรายรับมันจะมามันมาในลักษณะของมีคนอุปถัมภ์คุณน่ะคุณจะมีรายรับที่ดีเกิดขึ้นและรายรับส่วนใหญ่ก็มาจากการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากใครบางคนมีการ support ที่ดีให้กับคุณงานคุณก็ส่วนหนึ่งนะรายรับก็มาอีกส่วนหนึ่งก็คือมีคนใจดีหรืออาจจะแบบว่า เอ็นดูหรือแบบว่าต้องการช่วยเหลือคุณจริงๆเห็นคุณเป็นคนมุ่งมั่นกับเรื่องงานจริงๆนะคะแล้วจังหวะเนี้ยก็เลยเข้ามา support ในทุกเรื่องในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของรายรับในเรื่องของสิ่งที่คุณควรได้นะคะอาจจะมาเข้ามาสนับสนุนให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่คุณได้หวังไว้อาจจะไม่ได้มาสนับสนุนในเรื่องของรายรับโดยตรงแต่ผลักดันให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการก็ได้นะคะก็ได้นะเพราะว่า6ถ้วยเนี่ยคือสนับสนุนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับคุณผลักดันให้ทุกอย่างมันเกิดทิศทางที่แบบชัดเจนในเรื่องของรายรับที่คุณตั้งใจไว้นะคะถึงแม้ว่ารายจ่ายของคุณเป็น2ดาบคุณรู้สึกอึดอัดใจแบบไม่อยากจ่ายเป็นเรื่องที่แบบว่าจ่ายแบบเสียไม่ได้อะคือแบบ ไม่อยากจ่ายไม่อยากที่จะต้องแบบเอาเงินออกไปในส่วนนี้แต่ขอให้คิดอย่างเดียวคือว่าจ่ายไปและเราสามารถที่จะแบบหาอะไรเข้ามาได้มากกว่านั้นนะคะอย่าไปโฟกัสมันว่าแบบเสียดายหรือเสียใจเพราะไม่งั้นมันจะกลายทำให้คุณพลังงานตกไปนะ แล้วก็มันมีไพ่8ถ้วยคือ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบเดินทางไกลบ้านหน่อยไม่ได้อยู่ติดที่นะคะแล้วก็ไปติดต่อเรื่องงานที่มันไกลจากผู้คนหรือแบบว่าจะต้องไปพบปะ คนนอกสถานที่ไปรู้จักคนใหม่ๆไปรู้จัก รูปแบบงานใหม่ๆบริษัทงานใหม่ๆทำให้คุณได้แบบมี connection อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแต่ว่าก็มีความเหงาลึกๆในใจนะจะต้องเดินทางแต่ว่าเป็นการเดินทางหรือเป็นการลงมือทำที่แบบว่ามันจะสร้างผลดีกับตัวคุณในช่วงปลายเดือนนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีเข้ามาหลายอย่างที่คุณต้องแบบระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะเพราะว่าเจ็ดดาบมันค่อนข้างชัดเจนนะเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่ต้องระมัดระวังผลกระทบบางอย่างจากการกระทำที่แบบตกตกหล่นหล่นของคุณต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนะ ก็มาดูเรื่องของความรักกันละกันนะคะความรักของคนมีคู่หรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วคุณได้ไพ่ Temperance ค่ะ มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นหรือแบบว่ามีโอกาสที่คุณจะแบบ ไม่ได้อยู่ติดที่อ่ะคือต้องเดินทางอ่ะอาจจะต้องเดินทางไกลจากคนรักหรือว่า เดินทางแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันอ่ะคือคุณอาจจะต้องแบบไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะก็ คุยกันหาเวลาคุยกันหาเวลาที่จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็สื่อสารกันให้ชัดเจนว่าที่เราไปเนี่ยเราไปด้วยแบบไหนยังไงนะคะเพราะว่าคนรักของคุณก็พร้อมที่จะเข้าใจเปิดใจรับฟังคุณอยู่แล้วนะคะแต่ว่าขอให้คุณเปิดใจคุยกันในทุกๆเรื่องด้วยละกันนะคะสำหรับคนมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะคะคนโสดคุณได้ไพ่8ถ้วยนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้คนโสดนะคะช่วงนี้คุณยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่คุณยังวนเวียนกับความรู้สึกเก่าๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ยังมีความห่วงหาอาทรกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่เปิดใจรับฟังหรือว่ารับใครเข้ามาในหัวใจเท่าไหร่ยังแบบนิ่งๆอยู่หรืออาจจะแบบว่ากำลังตามหาบางอย่างเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซึ่งยังไม่เจอนะก็ขอให้โฟกัสเรื่องของงานก่อนละกันเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยให้เวลามันเป็นไปแบบที่มันควรจะเป็นละกันนะไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆเกิดขึ้นเองนะคะเพียงแต่ตอนนี้ในใจคุณมันสับสนว้าวุ่นในใจไงจิตใจคุณไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจคุณมันระส่ำระสายไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันวอกแวกไปนั่นไปนี่เรื่องงานก็ยังไม่โอเคเรื่องความรักก็ยังวุ่นอย่างนี้เรื่องการเงินก็สับสนวุ่นวายมันก็เลยแบบทำให้คุณแบบไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตก็ตั้งสติหน่อยละกันกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวเองกลับมาอยู่กับหัวใจตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะได้ถามว่าเราต้องการอะไรมากที่สุดณตอนนี้อะไรสำคัญกับเรามากที่สุดอะไรที่เราต้องแบบทำก่อนอันดับแรกนั่นคือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองนะสำหรับคนโสดนะคะหรือว่าชาวราศีกันนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายค่ะเรื่องของอุปสรรคต่างๆหรือว่าสุขภาพร่างกายที่ควรระมัดระวังค่ะชาวราศีกันค่ะให้ระมัดระวังนิดนึงละกันค่ะโรคที่เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อต่างๆหรือว่าโรคอักเสบต่างๆบริเวณดวงตาหรือว่าศีรษะต่างๆนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะเป็นช่วงระบบภายในทั้งหมดนะคะ ระบบภายในติดตามดูอาการหน่อยท่านที่มีอาการบาดเจ็บอยู่อาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้โรคลำไส้อุดตันโรคแบบข้างในค่ะหลอดลมลำไส้ต่างๆระบบภายในทั้งหมดต้องระมัดระวังนิดหนึ่งหรืออาจจะเคยเป็นแล้วปล่อยทิ้งไว้นะคะก็อาจจะกำเริบของอาการต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะทานอาหารให้ตรงเวลาบางทีเราทำงานมาเยอะก็หลงลืมดูเวลาตรงนี้ไปก็อาจจะมีการโรคกระเพาะอาหารกำเริบเกิดขึ้นได้นะคะเรามาระวังอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของโอกาสต่างๆที่มีเข้ามาในตอนนี้พอดีว่ามันอยู่ตำแหน่งอุปสรรคโอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่มันจะมาพร้อมกับสิ่งที่มันทั้งหมดอึดอัดใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจึงต้องรู้สึกว่า เจ็ดไม้เท้ามันมาตำแหน่งสิ่งที่คุณควรทำสิ่งที่มันเป็นอยู่ในใจคุณนะต้องการทำอะไรให้มันเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถแต่บางทีมันไม่ได้ดั่งใจเราไงเพราะว่าเนี่ยตำแหน่งการงานคุณเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย บางอย่างเนี่ยต้องการทำแบบนี้แต่มันทำไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นมันก็เลยหงุดหงิดใจว้าวุ่นสับสนไม่รู้จะเอายังไงกระวนกระวายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจคุณในใจคุณปรารถนาลึกๆเลยต้องการทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดให้เต็มที่แต่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองที่อาจารย์บอกไป อยู่กับความรู้สึกนะคะมีสติกับทุกเหตุการณ์จะทำให้คุณค่อยๆเห็นช่องทางที่คุณจะต้องไปต่อกับชีวิตได้ชัดเจนมากขึ้นละกันนะสำหรับชาวราศีกันนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะ ท้ายที่สุดค่ะอาจารย์ขอฝากในส่วนของคอร์สไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดนะคะแล้วก็ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักแล้วก็เหมาะมากกับสถานการณ์ในตอนนี้ที่บางท่านกำลังมองหาอาชีพอยู่นะคะที่คุณสามารถทำเงินได้ที่บ้านไม่ต้องเดินทางนะคะก็หารายได้เข้าตาได้อาจจะแบบทำในโลกโซเชียลสื่อออนไลน์ได้มากมายเต็มไปหมดค่ะอาจารย์ แบ่งปันให้คุณได้นะคะท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาที่ LINE @duangpayakorn นะคะรวมทั้งอาจารย์ขอฝากสมาชิก VIP Club ของอาจารย์ด้วยนะคะเดือนละ35 บาทสิทธิพิเศษมากมายเต็มไปหมดค่ะไปติดตามฟังในวิดีโอของอาจารย์นะคะแล้วฝากในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วง้อก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วง้อก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ เหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จ เริ่มต้นเรื่องการเงิน หรือเริ่มต้นการลงทุน เริ่มต้นเรื่องใหม่ ๆ ที่เป็นเรื่องดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่าย เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ